งด้องแดง
วัดดงแดง
เออ
อะไรดงแดง
ด้องแดง <laughs> พ่อใหญ่กินด้องแดง
สวัสดีจ้าพ้อกันกับยายปานแล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่ง JC อีกแล้ว มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเพิงขายอาหารบ้านนำแซงค่ะ
มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ
จังว่าอยู่มื้ออื่นเด้อมื้อนี้กินแล้ว <laughs>
ไม่มีกับไก่
ว่ามีตับไก่เพิ่นว่า
นี่มันก็คือไก่
อ๋ออันนั้นเป็นขนมโอ้มีสุอย่างสุแนวตัวนี้เป็นจังใดคือได้มาตั้งผู้ใดพามาตั้งดีแท้
ตั้งที่เรายืนนี่เดียวจ้ะ
ตั้งก็ตั้งพากันเฮ็ดโอ้ เออ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำก็มีแล้วว่ะ <laughs> อันนี้ก็มีข้าวหลามก็มี ตลาดบ้านน้ำแซง โอ้
อันนี้
ข้าวเหนียว
ด้วย
กล้วยกล้วยยังได้ขนมปัง กล้วยเตะ
ขนมเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม บานาน่าเค้ก
ผู้ใดไม่ บานาน่าเค้ก
จ้า เป็นผู้ใดน้อนี่
ยายไหว
ไปจะไป
โอ้ พากันไกลไปไกลมาว่ามันมีหยัง
ใกล้กว่ากันนะพี่กินเลย
เออ ไก่นิโก
กันนี่กู ที่แรกลงมาที่แรกยายว่ามันผู้เป็นใหญ่นั่นแม่
อ่าคู่นี้อ๋อ พากันนั่นไปกินอยู่อั่นครัวแลมโบ้หม่องอันผาวัง ที่จริงเราก็ว่าอยากมาถ่ายนี่ล่ะวันนี้ก็เลยว่าไปพุ่นก่อน ไปถ่ายคลิปอันกินลาบดิบกินอิหยังสินะ
นี่ก็มีกันตัวลาบดิบ
เออมื้ออื่นยัง <laughs> มื้อนี้กินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเพิ่นเลยว่าจอดเบิ่งอากาศมองนั่งดี You can go inside it good.
มากินพรุ่งนี้
มื้ออื่นยังมากินว่าซั่นเพิ่นว่า
อาจจะ
โอ้ยอาจจะว่าซั่นอาจจะมาโลด
โอ้ยชั่วรวยจะก็จะอาจจะ
ไม่มีเบียร์
พ่อมีเบียร์บ่
เบียร์มี
นี่โอ้ยโอ้
อัน มักนาวขายจังใด
อันเต้า
20 บาทเด้อลิง
จ้า20 บาท
มาห่อนเออ20
มะนาว
บาท
มะนาว
อันนี้ก็20บ่
20
แต่ว่าคู่นี้
You have many.
คู่นี้เพิ่นเอามาให้อยู่แต่ว่าอันนี้ก็งาม
นะครับ
อยู่บ้านหลายอยู่เจ้าซื้อหยัง
เอาขวดห่อนๆทีเนี้ยต้มเต้าตรงนี้
โอ้ยข่อยยังกินขี้โตลดหุ่นเจ้าก็เลย
บอก
นั่นละว่ามันใหญ่มัน คันแม่นนอนคือจังผู้น้อยแท้
โอ้ยคือว่าดีใจแท้
มีปลา
มี
แต่ว่าซุ่ม
เนาะ
เก่าเมื่อ
ข้าวโพด
เก่า
อันนี้ no.
อันนี้มีปลาตีเพิ่นว่า
No, no, don't buy the
บ่อย่าบายอย่าบายว่าซั่นว่าจะซื้อว่าซั่น
<laughs> คนอิ่มแล้ว
บ่แม่นเพิ่นบ่ให้เมียกิน
หยุดหยุดหยุด
บ่
อัน เป็นแป้งเป็นหยังมันนี่แหม
โอ้เยี่ยมอ้วนโอ้ยอย่าบ่ายอย่าบ่ายละว่าซั่น
<laughs> เบิ่งเพิ่นสิอัน บีบขนมจีนสู่ฝรั่งเบิ่ง <laughs> โว้ยว่าซั่น
สั่งเขามา30 โลเมื่อวานเนี่ย
ติขายดีทุกมื้อเลยป่ะจ้า
แต่ท่าน
โอ้เป็นทันสมัยเด้
จ้าจ้า ท่านสมัยตัว
บ่แม่นหม้อนึ่งคือเก่าเด้
แม่น
เออ
เติมน้ำแล้วจะน้อย ว่า
Basta.
<laughs> พาสต้าติว่าซั่นบ่ขนมจีน
Ten.
ก็ยังระวัง
บ้านเพิ่นกันเส้นว่าพาสต้า
อืม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วก็ตัก
บ้านใดมาสั่ง
นะ
เขาเจ้าโทรมาสั่งคือจัง
แม่น
อ๋อ have
จ้ะ
you can order with telephone <laughs> ฝรั่งเงือตา
เส้นนั่นดีดีเด้
เสียงาม
ติ
แป้งเขาสั่งมาแต่วังสะพุงอยู่เด้
ตัวได้กินคือหยังเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างให้เบิ่งเป็นตาหน่าย
มึงเส้น
เพิ่นน่ะ
มึงเสียนเรา
โอ้
ในขนมจีน
ขนมจีน
Yeah ขนมจีนขนมจีน
ขนมจีนรอด
ขนมจีนรอด
<laughs>
เสียงเราเหนียวนุ่ม
เส้นเหนียวตัว
เจนเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มเหนียว
อันนั้นแห้ง
จากวังสะพุง
นุ่มดี จ้ะ
อันนั้นแห้งแซ่บอันด้องแดงเห็นไหม
โอ้มีด้องแด้งพร้อม
ด้องแดงดีด้องแดงแห้งแซ่บ
อืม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 อันนี้เขาขายอยู่นี่เขาขายชุดเท่าไหร่อยู่นี่
So
30จ้ะ
30 บาทเด้อผู้ใดสิโทรสั่งเพิ่นก็เลย
นี่ดีนี่ดีแดงๆเอาซิมซิมนี่ซิมซิม
นี่อันนี้ เจซี่
ด้องแดงสินั่น
ด้องแด้งซิมด้องแด้งเอา you can taste ด้องแด้งด้องแด้ง
เอ้ย
บีบแต่มื้อเช้านี่
What dong deng?
เออ
ลองเด้
Ai, dong deng.
เหนียว
ด้องแด้ง <laughs> พยายามกินด้องแด้ง
Manu?
บ่รู้แซ่บบ่ same same same
ซิมซิม
Manu.
บีบแต่มื้อเช้านี่
อือฮึ after they make
อ่อนบ่
อ่อนดีอยู่
ขนาดบีบแต่มื้อเช้าเด้
อืม
เฮากินใหม่ๆเหนียวตำปลานี่แซ่บ
อืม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  วีกรรมเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นเว้าสู่ฟังไอ้สาวรักษ์ก็เว้าอยู่ฟังอยู่เพิ่นว่าอันที่เฮาเคยไปถ่ายคลิปเพิ่นน่ะเพิ่นไปขายอยู่พุ่นเด้พี่ว่าซั่น
เตี้ย
เออ
โอ้เพิ่นว่าคือฟังอยู่
เออ
ก็พี่แต่น้องเฮานี่ล่ะ
อืม
ไว้ขายปลาเผาไก่ย่างนี่ล่ะ
โอเค
จ้ะ
พ่อใหญ่เงิดผักคันจอง เพิ่นเฮ็ดแซ่บซำพ้อเพิ่นบ่ขายอยู่นี่มันก็ได้คนขาจรนำเนาะ
จ้าแม่น
ไปขายอยู่พู้นก็ มื้อได้มื้อบ่
ก็ดีอยู่มื้อนี้ก็ได้
ขนมซาว ส้มตำ อยู่ ถนนอุดรเลย ตีนบ้านบ้านน้ำแซงผู้ใดไกลไปไกลมาก็ มาแวะเนาะพ่อใหญ่ฝรั่งก็มาแวะกินคือกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พ่อใหญ่ฝรั่งกลับบ้านก่อน สวัสดีจ้าพ่อใหญ่ฝรั่งบ๊ายบายแน่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ก็อยากเบิ่งว่าซั่น <laughs> มีหยังแหน่
อ๋อ
ค่ะ
นี่ล่ะ 30 บาทนี่ล่ะ
อ่า จ้า
โอเคจ้ะ